อัศวะลีลากับพี่น้องได้ชมกันด้านหน้าเวที
โบโบอยู่ไหน
เป็นความประสงค์ของคณะเจ้าเจ้าภาพ ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้าน
โบล่ะคะพี่เบน
ท่านทนายประมวลเนตรราชน้องใจ
อ๋อขอบคุณมากเลยพี่นิว
ขายจี้ ประธานกรรมการผู้จัดการบริษัทใจขายจี้จำกัด สินค้าดีมีค่าต้องเอเนราแบรนด์
ใครใครเป็นตัวพี่พลอยอะ พี่โมหรือว่า
สำหรับวันนี้ศรรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่
เขาได้กรไปยังล่ะ เขาได้กรไปยังวันนี้ไม่ต้องร้องก็ได้วันหนึ่งเดี๋ยวไปออกกับผู้นั้นไปก่อน
วัด สี่ร้อยตำบลสี่ร้อย อำเภอวิเศษชัยชาญ
ไปออกฉากกินเลี้ยงไปก่อนไม่เป็นไรวันหนึ่งไปก่อน
จังหวัดอ่างทอง เป็นงานกฐินนะครับครอบครัวของ
ถามพี่ฝ้ายสิว่ากรกรเดียวกันหรือเปล่า
ทนายประมวลเนตรลาภน้องใจขายจี้ครับ
เอ๊ะเปลี่ยนตัวแล้วหนูชอบกับพี่เบนแม่
เป็นกรรมการนะครับได้จัดงานกฐิน
ใช่ ไม่ค่อยสนใจ
ชมบทบาทจากศิลปินไปภายในทีมงานฝั่งทีมงานก็ดาวตลกน้องบาสถัดไปก็น้องนิวแมวเซา
หันมาสิหันมาทางนู้นดิ
และพระเอกสไตล์เกาหลีพระเอกน้องมาร์ค พร้อมด้วยพระเอกที่น่าติดตาม พระเอกนักรำจากจังหวัดอ่างทองพระเอกน้องตัว พร้อมด้วยพระเอกน้องบอลจากบ้าน สามปอ นี่ครับ ฝากซิงเกิลน้องบอลด้วยนะครับน่ารักแลกกับเธอ
ไม่เป็นไรออก
แต่ไม่รู้ว่าเธอคนไหนนะครับ ลิงโจโจ้ในหนุ่มคนโก้น้องดูนะ หรือว่า สมเด็จน้อยนะครับพี่น้อง
พี่นิวขอบคุณมาก
ฟังการบรรเลงจากทีมงานชาติรับร้อง
ขอบคุณนะคะ
ของ คุณสมานบุญจันทร์
พอแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวแบ่งของแม่ไป
บรรเลงปีพาดเอกโดยคุณมนตรีตำรวจเอก
แบ่งของแม่ไปห้าไงไปให้น้องไงของแม่เท่ากับว่าครบแล้ว ไม่เป็นไรค่ะพี่นิวพี่นิวให้แม่มา ร้อยหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวแม่แบ่งของแม่ไปให้ไปให้น้องๆได้ไม่เป็นไรค่ะก็พอดี ถ้ากับของแม่ครบแล้วเนอะขอบคุณพี่นิวมาก ขอบคุณพี่นิวนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะ ขอบคุณ ที่มาส่งกำลังใจให้กับ แม่วันทองนะคะส่งกำลังใจให้กับเด็กๆแล้วก็ป้าด้วยนะขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะ
สำหรับคืนวันนี้ ศรรามน้ำเพชรไปแสดง
เดี๋ยวไปอยู่ กับพวกกินเลี้ยงไปก่อนไม่เป็นไรหรอก เออไม่ต้องร้องวันหนึ่งไม่เป็นไรหรอก
ที่ วัดหนองบัวหลวงนะครับ
ไปออกกับพวกยกกันมาก
ตำบลหนองบัวหลวงอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
เดี๋ยวค่อยอะไรเล่น โอเคนะคะ
และคืนวัน
ขอบคุณมากๆเลยนะแห ก็
สิบแปด
พี่อีทอูแอนนาเดี๋ยวหนูเขียนแยกให้นะคะแล้วก็มีหยิกด้วยนะ
แสดงที่วัดพิกุลทอง
ขอบคุณมากนะคะ
ตำบลพิกุลทองอำเภอเมือง
ขอบคุณทุกคนเลยนะ วันนี้อยากให้
ราชบุร
ไปที่บ้านีฟ้านะคะ พิมพ์ว่าแบงค์สอนนะแล้วก็
และก็วันที่ยี่สิบเก้าลิเกแสดงวัดควานทอง
บ้านแดงนะคะ พิมพ์ว่าลิเกคณะศรรามน้ำเพชรนะ
ตำบลบ่อทองอำเภอบางระกำ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะ ให้เฮงรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะคะขอให้ได้
จังหวัดพิษณุ โลก และก็สามสิบตุลา
โชคก้อนใหญ่ๆให้ได้เงินก้อนใหญ่ๆเลยนะ
วัดใหม่เจริญธรรมหรือวัดเกาะเยหนู
แล้วก็อย่าลืมพวกเรานะคะ <laughs> โอเคนะคะพี่อย่าลืมไปดูไลฟ์กันนะวันนี้คือเรื่องขุนช้างขุนแผนเป็นเรื่องหนึ่งที่แบบ
ตำบลนิคมอำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก
เราไม่ได้แสดงนานแล้ว
และสามสิบเอ็ด
รับรองว่าทุกคนจะได้เห็นแบบ
ตุลาคมหกเจ็ดปีพายุ Beang
อย่างแฟนคลับใหม่ๆที่ยังไม่เคยได้ดูเรื่องอะไรแบบนี้ก็
วัดทุ่งยาง
จะได้ชมกันนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นะคะ
ตำบลไกรนอก
ก็จะได้ดูรำดูร้องดูแบบ
อำเภอกงไกรลาศจังหวัด
มันก็จะมีซีนดราม่าด้วยอะไรแบบนี้นะคะ
สุโขทัย
รับรองว่าสนุกแน่นอนก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ คิดว่าทุกคนน่าจะชอบนะคะ ได้ดูร้องดูรำที่แบบเป็นลิเกเลยนะคะ
ขอบคุณสำหรับพี่น้อง ชาวอำเภอวิเศษ
โอเคนะคะบ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ
พี่น้อง
เดี๋ยวน้องเพชร เตรียมตัวก่อนนะ
จังหวัด
เดี๋ยวต้องไปคอยดูฉากด้วยเพราะว่า
อ่างทองครับคืนนี้
ไม่ได้เล่นนานแล้ว
ได้
นะคะขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย
ชมลิเกฟรีนะครับ เพราะเจ้าภาพใจดี